สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่40เนาะค่ะ เพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางของแม่ครัวปู่40เนาะค่ะงวดวันที่ 17 มกราคม พศ2566 ค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปน้กันเนาะค่ะว่าเมซินจับคู่ให้หรือยังเนาะค่ะ หรือว่าจะมีแนวทางให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ เอาพ่อ พ่อเฮ็ดหยังค่ะพ่อ <laughs> พ่อกำลังขึ้นมาข้ามวานอยู่นะคะ
อย่าขึ้นไปเรียนสูงหลาย
เรียนหยังค่ะพ่อลงมาลงมามันสิตก
หมู
จ้ะสวัสดีค่ะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้หยังกินมื้อนี้คะเนาะค่ะ
โอ้ยแม่ว่าจะป่นปลาแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานสักหน่อย
จ้ะโอ้ผัดปลาผัดโอ๊ตอันป่นปลากับผัดเปรี้ยวหวานเนาะค่ะมื้อนี้
ค่ะ
เอามาทั้งพี่พี่น้อง
ค่ะ
ครับผม
เอามันยังน้องบ่าวเฒ่าหาไล่อยู่บัด
หามุมครับท่านผู้ชม
หามุม
หามุม
หามุมเอาสวัสดีครับ
คนละมุมเลย
ค่ะสวัสดีค่ะว่าจังไหนน้อ
ครับสวัสดีแม่ซินครับพี่น้องถ้า FC เพิ่นมาถามเนี่ยแหละครับ ผมว่าตัวประกบของแม่ซินเนี่ยได้ไปนะครับเนาะ
อืม
ครับ
ตัวประกบห้องแม่มา
อุ้ยมือนี่ไหมครับคุณนะนะครับเนาะ
เฮาสิเอาไปจัดใส่บันอัด
อ่ะ
เอาไปจัด
เลขวิ่งยังตัวเก่าอยู่บ่แม่สิน
ตัวเก่าเด้อค่ะ ตัวเก่า
เลขวิ่งยังตัวเก่า
แม่นค่ะ
หกกับเจ็ดเนี่ย
แม่นค่ะ
ครับ แต่ว่าเลขติดได้มาแล้ว
แต่ว่าสิมาหกมาเจ็ดแม่ก็บ่รู้คือกันเนาะ
อ่า
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็หลุดไปสองงวดแล้ว มันสิเข้าบ่งวดนี้
อ่า มันมาตาเลขติดเนาะแม่สินเนาะ
แม่นแม่น
เลขติดเดินดี
เออ
ครับท่านผู้ชม
เลขติดมาทั้งสองงวดเลยเนาะ
แมน
ค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งเข้าผันหลุดเนาะ
เลขเด่นเฮาผลลุด
เออก็ขอโทษขออภัยเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แม่ครัวก็อยากให้ถือถืออยากให้ถือทุกคนล่ะ
อ่า
อยากทำบุญทำท่าน
อ่า
อยากอยาก
เอา
อยากแบ่งปัน
ปันบุญให้พี่ให้น้องเพิ่นคือกันล่ะ
ค่ะ อยากแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง
ถามเนี่ย
แม่น
เนาะค่ะ แม่
แม่สินถามเนี่ย
ว่า
เลขติดนี่สามสี่เก้า
ค่ะ
ถ้าจับคู่ดิ
ถ้าจับคู่แม่คือมัก
จับคู่ให้ชุดใด
แม่คือมักตั้งแต่หลักสามแต่น้อ
โอ้แต่ว่าผันเด่นมาตอนนี้คือเด่นเลขติดเล่นบ่เลขสามนี่
อืม
แม่น
โอ้
แม่คือมักแต่หลักสามแท้ซั้นเดะ
หลักสามติ
แม่นคือ FC เพิ่นสิมักสี่กับเก้าไปจับอยู่ก็บ่จักเนาะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ก็แล้วแต่ใจเพิ่นเนาะ
อืม ครับ
แต่ว่าแม่ครัวนั่นมักใส่สาม
อืม
สามหกสามเจ็ดไปจั่งซี้นะ
ติดสาม
แม่น
อืม
สามหกสามเจ็ดสามเก้าไปจั่งซี้นะสามศูนย์ไปจั่งซี้แหม
ครับ อืม
แม่ครัวเดะในใจของแม่ครัวเดะนี่
อืม
อ
แต่ว่า FC เพิ่นสิมักแบบใดแม่ก็บ่รู้คือกันให้เพิ่นจัดเอาเองเลยเนาะเพราะว่าแม่ครัวบางครั้งก็จับคู่ให้บ่ค่อยเข้าปานใดเดะ
ืม อืม คือของ อ่า คือว่าจะจับให้นี่จะจับติดหลักสามเลย
แม่นค่ะ
สามหก สามเจ็ด
ค่ะ แม่น
ตัวนี้ครับเมสิน
สามศูนย์สามเก้า
มีส
สามแปด
โอ้สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์
แมนค่ะ
โอ้
เป็นหลักสามไปเลยตัวนี้
แมน
เน้นสามเลยตัวนี้
ค่ะ
เน้นสามค่ะ
แม่สิน ครับ
แต่สิมาสามหน้าสามหลังแม่ครัวกับบ่รู้อีกอีละวันนี้ แต่ว่า
อ่า
ค่ะ
สามนี่คือแม่ครัวมัก
มักแล้ว
ถ้า FC เพิ่นบ่มักก็จัดไปทั้งสี่กับเก้าก็บ่เป็นหยัง
อืมอืม
เนาะ
ค่ะ
โอ้เอาแต่เลขเด่นนี่ เลขเด่นจับให้แค่สามหกกับสามเจ็ดเท่านั้น
แม่นค่ะ
ถ้าเพิ่นมัก ตัวอื่นให้ประกบเอา
ค่ะ
คือจังเจ็ดสี่เจ็ดเก้าของสี่บ่หกสี่หกโอ้หกเก้านี่
หก แม่นหก หกเก้ามันคือสิออกอีกอยู่บ่
อ่า
ก็บ่แน่ดอกแม่
เออเนาะมันก็บ่แน่เนาะ
ค่ะ
อ่า
จ้ะ
เฮาก็บ่ได้เป็นผู้หมุนคือว่านั่นล่ะ
อืม แต่ไม่สินนี่เพิ่นเน้นเพิ่นเด่นให้นี่ คือหลักสาม
แม่นค่ะ
ครับผม
ถ้าวิ่งก็คือวิ่งสามไปเลย
อืม เอาไอ้
ถ้าผู้มักวิ่งเด้
คือหกกับเจ็ดนี่
หกอันเฮา
ล่องเลยบ่บัดเนี่ย
คันเฮาเอาไปติดหกกับเจ็ดเนี่ยก็คือ โอเคจังซี้นะ
เอา
ไม่ใช่ ถ้ามันมาตัวตัวติดมันจะเป็นสาม
อ่า เพราะว่าสองงวดที่ผ่านมานี่มาแต่ตัวติดเนาะไม่สินเนาะ
ใช่ แม่น
งวด
คือว่า
สามสี่เก้างวดอันก็มาทั้ง
เทิงเทิงเทิงเลขวิ่งเฮาก็มันก็หลุดสองเที่ยวแล้วก็เลยบ่กล้าอยากเอามาวิ่งจังซี้นะ
อ่า
อืม
อยากเอาตัวติดมาเด่นเด่นหลายกว่าจังซี้แหม
เอาตัวติดขึ้นมาเด่นแทน
แม่น
โอ้ท่านผู้ชม แม่สินเพิ่น
ก็ลองเบิ่งหา FC เพิ่นบ่มักนำเฮาก็แล้วแต่เพิ่น
อ่า
เออหาเพิ่นมักนำเฮาก็คือโอเค
ครับ อืม
ปิดเจ็ดให้แม่แหน่ลูก
เอาปิดแก๊สครับ
จ้ะ เกียบปลาแห้งเลยแม่
ว้า
น้ำเกือบแห้งหมอ
น้ำเกียบแห้ง
อืม
อย่าเป็นปลาไหม
โอ้
บ่
ครับ
จ้ะ
คือเด่นนี่หกกับเจ็ดเนาะครับเนาะแต่ว่าเมสินเพิ่นได้เลขติดมาแล้ว
แม่น
คือมีสามมีสี่มีเก้า
คือเลขติดนี่คือบ่บ่พลาดอยู่แล้วเนาะ
อ่าแม่สินเพิ่นก็เลยฟันเอาเลขติดขึ้นมา เป็นตัววิ่ง
แม่น แม่น
วิ่งสามเพิ่นว่า
วิ่งสามใส่หกกับเจ็ด
อ่ากระจับติดหกกับเจ็ด
แม่นค่ะ
เนาะครับเนาะเพิ่นจับคู่เด่นสามเลยสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์
แม่นค่ะ
อ่าถ้า FC มักตัวที่เพิ่นตั้งหลักไว้ให้กระจับประกบเอา
แม่นค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าอย่าซื้อนำแม่ครัวหลายเด้อหารบ่เข้ามันจะเปลียงเงิน
อ่า
ซื้อน้อยๆซื้อซิมเบิ่งน้อยๆ
เอา ครับผม อืม
ค่ะ
เออซื้อซิมเบิ่งน้อยๆพอคิดฮอดกัน
แล้วที่แน่ๆคือมัก
มัก
สาม
แม่นตัว
ค่ะ
เอา
ติด มักตัวติด
อ่า
มักตัวติดสาม
มักคู่ใดหลายกว่ากันเมสิน
โอ้ยแม่ก็มักสามเจ็ดแหล้วเนาะสามแม่นสามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์
สามเจ็ด อ่า
สามคู่นี่ต้องมา
สามคู่สามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์
อืม
ต้องมาคู่หนึ่ง
อ่า
ค่ะ มั่นใจเลยเนาะแม่เนาะ
คิดว่า คิดว่า
ครับ
ค่ะ
อืม
คิดว่าเด้สิเป็นความคิดบ่
ครับ
จ้ะ
ทางแม่ใจแม่ครัวมัก ใจแม่ครัวมักดอกว่า
อืม
FC เพิ่นสิมักนำเฮาบ่ก็บ่รู้เนาะ
อ่าเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม
จ้ะ
ค่ะ
อืม มาสองงวดเลยไหมครับ
งวดนี้ก็ยังติดอยู่
อืม
เก้าสามเก้าหกเนาะ
แม่นผมว่านี่ เลขติดของเมซินนี่เอานี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับแม่เพิ่นให้วิ่งมากคือหกกับเจ็ดแต่ว่าแม่เพิ่นว่าเลขติดมันเดินดีสองงวดเลยนะครับพี่น้อง เลขติดสามสี่เก้าเมซินเพิ่นเลยจับตัวเลขติดสามนี่ขึ้นมาเด่นขึ้นมาวิ่งนะครับพี่น้องครับ ให้เด่นไปที่สามแต่ว่าตามสูตรเพิ่นเพิ่นเลยให้มาตามนี้ เพื่อบ่มักตามที่เมซิน
มันดอกลิ้นฟ้าบ่
เพิ่นเด่นสามนี่ก็จับเอาน้ำเมซินเนาะ
แม่น จับเอาจ้า จับเอาก็ได้ค่ะ
นี่ครับเพิ่นจับคู่ให้คือ
ว่าดอกกันแค่
สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์เน้นที่สามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์ครับถ้าวิ่งเอาสามขึ้นมาวิ่งแทนแม่เพิ่นว่าครับ
แมน
เลขติดงวดนี้สามสี่เก้า
เพราะว่าเลขติดมันเดินดีก็ก็วิ่งก็เลขเข้าพี่วิ่งมาเนาะ
แมนเลขติดมาสองงวด
แมน
ซ้อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าถ้าท่านไหนจะมักจับเอาคือเจ็ดสี่เจ็ดเก้าก็ได้เด้อครับพี่น้อง
แมน
ครับ เลขติดเคยมาน้ำกัน
คือว่าในใจของแม่ครัวมักสามมาใส่หมูซื่อๆดอก
อ่า เอาเหล็กติดขึ้นมาน้ำกันนี่ไม่สินสี่กับเก้านี่จะประมาณน้ำกันบางวันนะสี่เก้าคือไม้แห้งเนี่ย
ต้องเป็นสั้นบ่
อ่า
มากก็จำเป็นตัวเพิ่นมากไอ้เพิ่นติดเอาตัวเบาเพราะว่า
ครับ เก้านี่มาสองงวดแล้วเนาะประสักเนาะ
แม่น
แม่นแม่นสองงวดติดกันแล้ว
ครับผม สองงวดติดละเก้านี่
นี่เลยลูกนี่นี่
ย่านมันกัน
ไปห่อซองแล้วก็
สองงวดแล้วย่านมันแต่ว่ามันยังติดอยู่งวด
นี่เดี๋ยวลูกนี่
เอา
นี่นี่เด็กปิงลูกนี่
มาบนสองงวดแล้วที่พองวดนี้จะบ่มาอีกว่าเก้านี่
มาบนตี
อ่า ครับ
ถ้ามันบ่ปีนมันก็มาแล้วแหล้ว
ครับผม
ถ้ามันปีนมันติด
อืม
เป็นตัวไหนล่ะพ่อซักขันมัน
อืม
หนีโลดแต่ว่าโตนบ่ผิดจักเทื่อนั่นต้องดูได้เอา
ปีน
อ่าเอาพ่อ
เปิดตำราอีกแล้ว
เอามาเปิดตำราอีกแล้วบาทนี่
ตำล่าเปิดตำล่าอีกแล้วของประสัก
มาหยิบไปไว้ว่าง
อืมเอาหาตำราบ่พอละบาดสิได้เห็นบ่เนาะบาดนี่
อืม
เอาเอา
นี่ครับท่านผู้ชม
บ่ผิดจักเทื่ออีกหกสิบกว่างวดแล้วเลขสามตัว
ย้ำ เลขสามตัวตัวไหนแน่ละพ่อ
อืม
เอามาติด เอามาติด
หาอยู่
เอามา
เอา
เอา
ติด
มันเป็นบน
หาตำราอีกแล้ว
อืม
เขาสองงวดยามันหลุดอีก
อืม
แต่ว่าเลขเลขติดเฮามันกับบ่พลาดจักเทียเนาะ
ครับ
มันมา มันมาสองงวดซ้อนแล้วเด้เนาะเลขติดเฮา
ครับ
ค่ะ
อืม
ผ้าปิดดังผู้ใดก็ดำแท้
มันอยู่ในถุง
เอาตัวตัวใดล่ะพ่ออยุไสล่ะ
มันอยู่ในถุงเสียบพ่อซักสิบ่แม่นของพ่อกล้วยแดงบ่
เออพ่ออยุไสล่ะเลขติดตัวใดล่ะ
หาอยู่
อืม
ค่ะ หาตำราบ่พอค่ะ
อืม
ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เลยเนาะค่ะแนวทางของแม่ครัวปู่40เนาะค่ะ แม่สินจับคู่ให้แล้วเนาะค่ะ วิ่งหกกับเจ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าเลขติดของแม่สินกับสามสี่เก้าเนาะค่ะแม่สินให้เด่นที่สามเนาะค่ะ จับคู่ให้มีสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์เนาะค่ะแม่สินเน้นให้สามคู่สามเจ็ดสามศูนย์สามเก้าเนาะค่ะแม่สินว่าต้องมาให้เห็นแน่นอนเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ